สุโข ปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล
วัดบ้านยาง ตำบลบ้านยาง อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้าน กรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านทุกท่านทุกหลังคาเรือน ขอเชิญสาธุชนท่านผู้มีใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี กองละ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาท ทอดถวายในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาเพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา และในการบูรณะซ่อมแซมอุโบสถให้แล้วเสร็จนั้น ต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมาก ทางวัดจึงขอบอกบุญขอเชิญชวน ร่วมสร้างทานบารมี จองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาท เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน และขอเชิญร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน ติดต่อสอบถามร่วมจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม สาม หก ศูนย์ ไวยาวัจกรวัดบ้านยาง สาธุชนผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี สอง เจ็ด หก สี่ หก แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ชื่อบัญชีวัดบ้านยาง หรือที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง แปด สอง ชื่อบัญชีวัดบ้านยาง ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี เพื่อบูรณะซ่อมแซม อุโบสถวัดบ้านยาง ในครั้งนี้ได้บารมี มหากุศลใหญ่
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ